กำลังหาปิ๊กพ่ออยู่นี่ปิ๊กพ่อหายไปไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะ ยังค่ะ
ปิ๊กหายปิ๊กกีตาร์พ่อ
ต้องถามคนนี้ด้วยค่ะ ผีมังกรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับฟังเสียงพิณก่อนนะครับ
เอา <laughs> คือคนเมาเหล่านี้ จะ นี่ด้วยค่ะ เล่นจังหวะนี้เป็นไหมคะ ตื้อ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 อะไรมันก็ลืมแล้ว
จังหวะอะไร
ที่มันเป็นแบบบั้ง ยังก่อน บั้งไฟแบบนี้ ตื้อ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 
โอ้ย ผมเป็นดอก <laughs> พ่อหาปิ๊กไม่เจอมันเล่นไม่ได้
ปิ๊กคืออะไรคะ
ก็ที่ดีดไง ตอนนี้เอาเล็บดีดมันเจ็บมือ
เจ๊ค่ะ เดี๋ยวจีมาเบิ้งมือพอกันเลยเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เมย์
เจ็บมือ
ไหนคะ ดูมือหน่อย
เล็บจะออกเลยนะถ้าแบบนี้นะ
เดี๋ยวจะมาดูมือ
เล็บออกได้
ไหนหนูดูหน่อยมือที่ดีดกีตาร์ทุกวันใส่ล่ะ
นี่ข้างนี้
เอาข้างนี้ ใส่มันมืด
มันก็มองไม่เห็นสิ
โอ้ยมันถ่ายมันใหญ่มันถ่ายยากซื้อไอโฟนให้หนูไหมเด้อ
มือแตกทุกวันเลยเนี่ยเล่นเพื่อลูกเลยเห็นไหมเนี่ย
โอ้ FC เพิ่นบ่เห็นดอก
ท่านบ่เห็น
มันบ่แม่นกล้องไอโฟน
โอ้ยหาไอโฟนมาเด้อ
เอาเงินมา
หาไอโฟนมาใส่ พ่อมีแต่สิพ่อขอนำลูกเลยพ่อสิให้เงินใส่มาซื้อให้
อีหยังเงินสิซื้อขนมอยู่ยังสิบ่มีล่ะ
เงินซื้อขนมก็บ่มีเงินซื้อไอโฟนจะมาแต่ใส่
ไอโฟนเป็นหมื่น กินหยังนาน เดี๋ยวหนูสิพาพ่อไปเบิ่งคนนี้สองคนนี้ป๊าดจ้าเพิ่นไปเอาท่าทางมาแต่ไสพร้อมแล้วบ่ค่ะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วไปเลย
ชะนี่พร้อมแล้วบ่ค่ะ
ใครชะนี
เอาละ
อะไรใครชะนีคะ
อะไรช้าอิชนี
อย่านะคะ
เดี๋ยวนะคะ
เธออย่ามาเล่นกับคุณแม่นะคะ
อย่ามายุ่งกับเคนะ ฮะรู้จักเคไหมเนี่ยฮะ
เล่นกับคุณแม่นะคะ
KFC ป่ะค่ะ
KFC บ้านเธอได้ไง นี่
เธออย่ามาเล่นกับแม่แขกนะคะ
โอ้ยอาจารย์ภูพ่อภูเล่นเพลงอะไรก็ไม่รู้
อิหยังนี่
เธอมาทำอะไร
มาถ่ายคลิปนี่ล่ะมาถ่ายคลิปชะนี่
อย่าเอาลงเลยอายเขา
เอาลูกคือเก่าล่ะ
เอาลง
เออมีแนวลงมาถ่าย
ว้ายผมมีเอาลงเลย ว้าย
นู่นไปดูกับข้าวนู่นไป ไม่ต้องมาดูฉันหรอก
ไปดูข้าวแม่ไป
เดี๋ยวมาเบิ่งกับเขาในมื้อนี้อ๋อไปสวัสดีตาไหมก่อนสวัสดีค่ะตาไหม
ช่วยไปทางไหน
สวัสดีจ้า มีอะไรคะลูก มีอะไร
ของเงินแม่
หืม มีอะไร
มันมีหยังค่ะ
ฉีดยาหรือยัง
คะ
ฉีดยาพิษสุนัขบ้าหรือยัง
เอาสีได้หยังอ่ะ
ก็ฉีดป้องกันไว้ตัวเนาะ
โอ้ยบ่ได้เป็น
เหรอ
เมียน
นึกว่าเป็น
ไผนี่ค่ะนี่
อ๋อไปยกมา
ป้าดเป็นไผนี่แม่ครัว
แม่ครัวค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าแม่ครัวคนสวยด้วยค่ะ
ค่ะแม่ครัวคนสวยค่ะ
หนู ถ่ายเมนูผัก
เดี๋ยวมาดูอาหารที่ทำวันนี้นะคะ
ใส่มาพาน
ถ่ายเมนูผักเมนูผักเมนูผัก
เมนูผักค่ะวันนี้
ผักปลอดสาร
วันนี้ป้าทำแป๊ะฟ้า
อิหยังแปะป่า
คนกับกล่องนี่มันคือกัน
ผักปลอดสาร
ทำกันเนี่ยเนาะ
อย่างแป๊ะ
กินอยู่เปียสาร
คนจะบอกว่าจังไดคนจะบอกร้านว่าจังได
แปลเอาเด้อ
หนึ่งปลาแป๊ะซะนี่จ้าน้ำจิ้มแล้วก็มีผักเยอะๆ
นี่ค่ะอิหยังแปะซะบ่เคยกินเด้ แปะแล้วซะบ่
เอาแปะละซะ
นี่ไงแปะแปะแปะนี่แปะ
ซะที่มีหยังบ่
แปะหลักซะเลย
อาหารปานนี้เด้อค่ะอาหารมื้อนี้แล้วก็มีแกงเห็ดเปาะบ่ค่ะ
แปะซะมันก็เหมือนกันกับซีนด่านไอ้ซีนค้าง
แกงเห็ดขอนลูกแกงเห็ดขอน
ซีนค้างนู้นหรอไหม ไอ้
ย่างไปทางพุ่นบ่
ไอ้นี่ไอ้แปะซะไอ้นั่นซีนค้าง
โอ้ปาดแกงเห็ดของโปรด
โอ้ยของโปรด
ปาดเดี๋ยวกินมื้อนี้มีแต่แนวแซ่บแซ่บ
50 กิโล
ถ่ายกล้วยวิเครือใหญ่ๆนู่น
มันไปยังที่ตลอด
ถ่ายกล้วยเครือใหญ่ๆนู่น
เสร็จแล้วกล้วยปาดกล้วยสองอันนี่
จะขึ้นไปซ่องถนนจะขึ้นลงไปซ่องถนนนะ
ก็ไปจะกินแต่ละ แต่มันยังบ่สุกหรอก
โอ้เดี๋ยวได้กล้ามคลิปนี้
อ่ะเดี๋ยว
ผมย้อนแต่ว่า
สิพาไปเบิ่งนะคะว่า
ฟิตเนส คลิปฟิตเนสเลย
ออกตัวเข้าไปเซารถเลยหรอ
เฮ็ดหยังคะเนี่ย
เอา อะไรคะ
ฮะ
อะไร
ดู
เนี่ย
อ๋อเบิ่งตัวเองในคลิป
แมน
อ๋อเบิ่งตัวเองก็เป็นตัวนี้
สวัสดีครับฝากติดตามผู้ไทยดำแอดเวนเจอร์เด้อครับเด้อ
ขอฝากช่องหน่อยเด้อครับ
ครับผมไปลำบากครับไปลำบากไปขุดขี้ตมขุด
ขอฝากช่องนะ
มุดขี้หินแฮร้องเพลงบ่เป็นเด้จังไดล่ะถ้าร้องเพลงเป็นก็สิ
เออ
น้องหอยจักบาทแน่
ฮะ
น้องหอยจักบาทแน่
นั่นก็
น้องหอย
น้องไอ
บุญแข่งเรือบันน้องห้อย บุญแข่งเรือบันน้องห้อย
ทำคือมากเลยเพราะ แม่แขกทำคือมากเลยอ่ะ
ก็ร้องสิ
อ่ะน้องโนซีห้องให้
แต่หนูไม่ร้องอ่ะ
อันชะนี่สองคนเป็นคนฟอดนะคะ
ใครชนีเธออย่ามาพูดอย่างนี้นะ
เอา โมเมนต์บ่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้จะมาคือคักแน่เนาะ
ก็ร้องที่บุญแข่งเรือบันน้องห้อย
ไปน้องคนเกษตรวิสัยไอ้พนมไพรบ่ไกลกันจากกันหน่อยเฮ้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  ป้าใส่ก้นค่ะเต็ม งานแข่งเรือบ้านน้องหอย งานแข่งเรือบ้านน้องหอยนั่งเชียร์อยู่บนคอนคอยพี่ใบอย่างอายเธอตา แข่งเรือลำเชียร์มัวลาย
ทำไมไม่เข้ากันเลยอ่ะ
นั่งมองฝีพายทุกลำเล่น
ฮะ ทำไมไม่เข้ากันเลยอ่ะท่าเต้นไม่เข้ากัน
โอ๊ยอันนี้ซื้อเหลือด้วยค่ะนี่อันนี้ซื้อเหลือ
ไม่ใช่เหลือค่ะโอ้ฝากหน่อยเด้อครับฝากหน่อยครับฝากนะครับ
บุญหลาย
ฝากเพจหน่อยเด้อ
ฝากเพจซิเคเพชรอานันต์ศรีวิไลด้วยนะคะฝากเข้ากดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ครับ ครับ YouTube ด้วยนะครับ YouTube ด้วยนะครับ
YouTube นำโอ้ยคนติดตามเด้15,000ละพอแล้วพอแล้วสมิน
เอาบ่พอหรอก
ตามได้เท่าไหร่แล้วนั่น
1.5 หมื่นแล้ว
เขา
บ่ทันได้พ่อ
ฝากฝาก YouTube ด้วยนะครับเคเพชรอนันต์ศรีวิไลนะครับ
เอาเมื่อกี้นี้ยังเป็นชะนีอยู่เลย
อ๋อเออค่ะฝาก YouTube ด้วยนะคะ
ต้องฝาก น้ำเน่
อ่า
ผู้ไทยดำเอเวนเจอร์ใช่ไหมคะ
แมน ผู้ติดตามหา52คน
ปอดห้าโอ้ยพอแล้วพอแขกก็สำนันล่ะ
52คนขออีกหน่อยนึงเด้อให้มันฮอด100
นี่นะคะช่อง YouTube ค่ะช่อง YouTube เคเพชรอนันต์ศรีวิไลนะคะฝากด้วยนะคะข้อบคุณค่ะ
แก ว ขอบคุณค่ะโอ้ยไปดีกว่าไปเบิ่งน้ำกินข้าวต่อดีกว่า
ตะวันเข้ามาแม่จะพาไผ
ตะวัน ต้มปลาเข้ามานี่เดี๋ยวอีหล่าขอตัวไปกินข้าวกันนะคะสำหรับมื้อนี้สวัสดีเฮแน่สวัสดีเฮแน่สวัสดีเฮแน่ป้าก่อนป้าก่อน
สวัสดีค่ะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
นักประดาน้ำ
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ่อแข กเอ้ยแม่แขก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แม่แขกแม่แขกพ่อ
ก็เป็นไปได้เหรอจบได้เหรอ
<laughs>